สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนนี้กำลังสิเคลื่อนอ่าศพลงอ่าไปป่าซ่าเนาะ อ่ากำลังอ่า ยกยออ่า ศพเนาะลงไปขึ้นรถพี่น้อง ทางนี้เป็นแม่ซีแม่ขาวเนาะ
คือกันเนาะ จั่งใดก็ จะเข้าดราม่าเรื่องอ่าเกิบเรื่องรองเท้าเด้อเนาะพี่น้อง <laughs> แล้วว่าจะพริกนี่ตรึมเลย
อืม
อ๋อแบบอ่าใหญ่เลยเนาะ เออ ลูกเป็นหลานเนาะอ่าเป็นญาติพี่น้องหรือว่าแม่เพิ่น เพิ่น อ่า ย่อหีบพี่น้องเอ้ย อ่าย่อหีบ
นี่ก็ยกมาขึ้นรถเนาะพี่น้อง น้องธงเพิ่นก็มาเนาะพี่น้อง อ่าตอนนี้รถกากำลังสิเคลื่อนย้ายเนาะ อ่าทีมงานยูทูบเบอร์ก็มาหลายเนาะพี่น้อง
ขึ้นน้ำบอลี่
อ่าเนาะ
มายากไปเฮา เต็มรถเนาะ
อ่าตอนนี้ก็มาฮอดปราสาทเนาะพี่น้อง เขาก็ถือน้ำคนละแพ็คเนาะเข้าไปอ่าแจกคนในงาน โอ้ยสบายดี อ่าพี่น้องน้องน้องพงพี่น้องสบายดีน้องพง <laughs> อ่าน้องลาพี่น้องสบายดี อ่า อ่าสั่งแก้วสบายดีโดย อ่า
อยู่ที่บ้านคำเถ่าเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต รู้สึกเป็นเกียรติ ได้มารับงานฌาปนกิจศพในมื้อนี้แล้วก็มีความรู้สึก เสียอกเสียใจอันหาที่สุดบ่ได้ข้าพเจ้าขอตั้งหน้าทีมงานลงศพ ขอน้อมทุกคำอวยพรอันที่ประเสริฐอันล้ำเลิศนำแขกบรรดาทานในมื้อนี้ขอระลึกถึงดวงวิญญาณของพ่อเฒ่าวิน พุทธคันรวมอายุหกสิบสามปีขอให้จงขึ้นสวรรค์สัน ถามว่าเจ้าเน่งไปถ้ามันขาดขึ้นมานะควรจะโทษเจ้าจังหน่อย
โอ้ยหัวเราะ
ข้าพเจ้าแจ้งในมูลค่าโลงศพหน่วยนี้ ที่เพิ่นเอิ้นใช้ทีมงานโจ้ลุงโลดบริการโลงศพได้ให้เกียรติได้ให้โอกาสข้าพเจ้ามาบริการในมื้อนี้ หน่วยนี้ราคารวมเบิด สิบหกล้านกีบเนาะเพิ่นได้เอิ้นใช้เอิ้นหาทีมงานข้าพเจ้า ปกติแล้วข้าพเจ้าจะตกแต่งให้กว่านี้ถ้าว่าสถานที่มันกว้าง แล้วก็ บ่หกเหือเนาะข้าพเจ้าก็เฮ็ดสุดความสามารถก็ได้ส่ำนี้ เพื่อจะให้เกียรติเพิ่นเอิ้นใช้ทีมงานไว้วางใจข้าพเจ้าก็บริการให้เต็มที่ ถ้าแต่งพระเข่าหัวโลงแล้วแล้วก็ไต่ทูบทผู้สุคนขอแสดงความหูบุญคุณขอบอกขอบใจแขกบรรดาท่านที่ได้มาแบ่งเบาช่วยเหลือเวียกงานบ่ว่าจะเป็นทางด้านเพื่อแห้งวัตถุ
ธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอสุขามาสุขายเวทนา
ข้าน้อยขอ ประชาสัมพันธ์อีกเทื่อหนึ่ง ขอแสดงความหูบุญคุณขอบอกขอบใจทางแขกบรรดาท่านหรือว่าญาติพี่น้องที่ได้มาร่วมงานฌาปนกิจศพ ข้าพเจ้าขอตั้งหน้าแม่เฒ่าทอง พุทธขัน รวมไปถึงลูกหลานญาติพี่น้องของเพิ่นบ่สุผู้สุคนขอแสดงความหูบุญคุณขอบอกขอบใจแขกบรรดาท่านที่ได้มาแบ่งเบาช่วยเหลือเวียกงานบ่ว่าจะเป็นทางด้านเหือแห้งวัตถุสิ่งของเงินคำต่างๆ จนให้งานฌาปนกิจศพเสร็จสิ้นเป็นระเบียบจบงามจังสั้นแล้วทางเจ้าภาพบ่มีหยังที่จะตอบบุญแทนคุณนอกเสียจากคำกล่าวชัยให้พรอันที่ประเสริฐนี้ ขอให้แขกบรรดาทานขอจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ ขอให้ร่ำรวยให้เป็นมหาเศรษฐีเช่นลูกเช่นหลานขอให้มีความสุขกับการดำรงใช้ชีวิตในครอบครัวของท่านตลอดกาลนานเถิดสาธุ ข้าพเจ้าขอขอบอกขอบใจทางเจ้าภาพที่ได้เอิ้นหาทีมงานโจ้ลุงโลดบริการลงศพได้มีเกียรติได้มีโอกาสมาบริการในมื้อนี้ข้าพเจ้าขอขอบอกขอบใจแม่เฒ่าทอง พุทธขัน รวมไปถึงลูกหลานญาติพี่น้องวัตถุสุคนที่ได้ให้เกียรติได้ให้โอกาสข้าพเจ้ามาบริการในมื้อนี้ข้าพเจ้าบ่มีหยังที่จะตอบบุญแทนคุณนอกเสียจากคำกล่าวชัยให้พรอันที่ประเสริฐนี้ ขอให้เจ้าภาพขอจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทอง ขอให้สมดังมุ่งมา่ปรารถนาให้ทุกข์ให้โศกให้โลกให้ภัยขอให้มีแต่สิ่งดีๆบังเกิดขอให้ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีเช่นลูกเช่นหลานขอให้มีความสุขกับการดำรงใส่ชีวิตในครอบครัวของท่านปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการด้วยเถิดสาธุ ข้าพเจ้าขอแจ้ง นำแขกประทานหรือว่ามือตั้งกองบุญ
นี่สิเป็นธูปเป็นดอกไม้เนาะ
ทางเจ้าภาพยังบ่ทันได้หูมือเนาะข้าพเจ้าเอาลงโปรข่าวให้บ่ได้ถ้าทางเจ้าภาพที่ได้ไปแพ้อีกเทื่อนึงขออนุญาตขอโทษขออภัยนำแขกประทานเนาะที่บ่ได้แจ้งล่วงหน้า หลังจากแขกประทาน วางดอกไม้จันทน์หน้าศพแล้วก็ขอกราบเรียนเชิญไปล้างน้ำขมิ้นเนาะล้างสาบล้างข้าวล้างความซวยที่เฮามาปลงศพในมื้อนี้เฮาก็มาแบ่งเบาช่วยเหลือเวียกงานเนาะบ่ว่าจะเป็นทางด้านวัตถุสิ่งของเงินคำอีกอย่างหนึ่งเนาะสิ่งสำคัญที่เฮามานี่เฮามาพิจารณา เนาะเฮาต้องต้องเข้าใจว่าพิจารณาเป็นหยัง พิจารณาก็มาสังเกต มื้อนี้เฮามาปลงเพิ่น เนาะมาเผาเอาง่ายๆซะภาษาลาวเฮา อ่าเทื่อหน้าเขากับเผาเฮาคือกันเนาะ อ่าเฮามาพิจารณาเนาะ มนุษย์เฮาล้วนแล้ว
เออท่านมาถึงเวลาข่อยสิเนาะ
อ่า เนาะ ครั้งนี้เฮามาพิจารณามาสังเกตเนาะ มามาปลดมาปล่อยมา
เดี๋ยวไปวางดอกไม้จันทน์เล่ากันเนาะพี่น้อง
มาปลงเอาง่ายๆเนาะเมื่อสุภูสุคน สิ่งที่ข้าผู้ข่าวว่าไปนี่ล้วนแล้วแต่เพิ่นปรารถนาเพิ่นปรารถนาดี นำแขกบรรทาน หลังจากแขกบรรทานล้างน้ำขมิ้นเรียบร้อยแล้วเนาะก็ขอกราบเรียนเชิญทางเรือนเจ้าภาพรับประทานอาหารบ่ว่าจะเป็นน้ำดื่มกับข้าวที่ทางเจ้าภาพจะเตรียมไว้ท้า เดินทางก็ขอให้มีความสุขกับการดำรงใช้ชีวิตในครอบครัวของท่าน ทำมาค้าขายก็ขอให้ได้กำไรหลายๆ มีเงินคำกำแก้วมีบริวาร
สบายดีทางสาวไลเนาะ
รับใช้ที่ดี
แล้วก็บ่าวอ่า
ขอให้มีความสุขกับการดำรงใช้ชีวิตในครอบครัวของท่าน
บ่าวซีเพิ่นเนาะสบายดีเด้อบ่าวซี
ตลอดกาลนานเถิดสาธุ ขอบอกขอบใจหลายๆเนาะ ปกติแล้วข้าพเจ้าก็มีแต่ให้แต่น้องมาเนาะจะบ่ได้มาเอง ปกติแล้วก็มีแต่ให้น้องบางทีก็ให้อ้ายมาปงเนาะมื้อนี้ก็ได้มีเกียรติ ได้มีโอกาสมาบริการในมื้อนี้ขอบอกขอบใจเพื่อข้าพเจ้าก็พยายามที่สุดที่จะเฮ็ดงานให้มัน เป็นระเบียบงานออกมาดีเนาะเพราะว่าเจ้าภาพเพิ่นซื้อโลงศพตั้งสิบหกล้านเนาะเฮาสิบริการสลวย บ่ได้เนาะ เพิ่นสิเว้าให้ข้าพเจ้าได้เนาะ เพราะว่าโลโก้ก็บ่แม่นง่ายเนาะลุงโลดบริการ โจบริการลงศพเนาะ เพราะว่าออกกล้องออกใน ไล่ไล่สดมีแต่ว่าดีเรื่อยเพิ่นว่าเห็นตัวจริงเพิ่นว่าโอ้คือ คือของถิ่มนี่บริการเพิ่นว่าเขานี่ก็บ่เอาเนาะเข้าไปแล้วครั้งนี้ครั้งเดียว เออแต่งแล้วนี่เขายังกลับมาแต่งใหม่ได้นะ งานแต่งเนี่ยเขายังจัดในอีกงานตายเนี่ยคือจัดบ่ได้เนาะ แต่ว่าข้าพเจ้านี่แหละจึงเฮ็ดออกให้มันดีที่สุด
ออกมาแล้วเฮาสิมาฮดน้ำขี้มิ้นเนาะพี่น้อง
ให้ญาติพี่น้องเจ้าภาพประทับใจ เฮาบริการ เพิ่นจึงเอิ้นหาเฮาเนาะเกิดประสบเหตุวันข้างหน้าก็บ่อยากให้เกิดดอกเนาะการตายกับการสูญเสียนี่มันเสียอกเสียใจถ้าว่าเกิดแล้วก็ เอิ้นหาทีมงานโจ้ลุงโลด
ตอนนี้ก็แล้วแล้วพี่น้องเฮาก็พากันออกมาแล้วเนาะ ก็สิพากันกลับแล้วพี่น้องบัดนี้โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กาบจรก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้บ่จรนำเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง